ครูช่างหัวใจเกษตร วันนี้เสนอเรื่องความปลอดภัยในงานพ่นสีนะครับ ก็ขอฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ งานสีเป็นงานที่มีความสำคัญมากในอุตสาหกรรมหลายๆส่วน เพราะว่าชิ้นงานจะออกแบบมาดีสวยงามขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีการทำสี ความสวยงาม การเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีการทำสีแล้วก็จะได้ความสวยงามเพิ่มเติมขึ้นมา ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้คุณค่าแก่ผลิตภัณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ ในการปฏิบัติงานสีนะครับ เราใช้ร่างกายของเราเป็นส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับการปฏิบัติงาน ส่วนร่างกายนั้นก็จะมีทั้งร่างกายของเรานะครับ ทั้งร่างกายก็จะมีชุดสำหรับการป้องกัน ระบบทางเดินหายใจก็จะมีหน้ากาก ดวงตาก็จะมีแว่นตา แล้วก็มือก็จะมีถุงมือ ก็จะแจ้งรายละเอียดต่อไปนะครับ แว่นตาจะเป็นแว่นตาใส ชนิดเป็นกระจกใส อาจจะทำมาจากกระจก หรือทำมาจากอะคริลิกก็แล้วแต่ แว่นตาจะต้องปิดให้แนบชิดกับใบหน้าด้วย เพื่อป้องกันละอองสี จะแทรกเข้าระหว่างแว่นตากับผิวหน้าของเรา ก็จะป้องกันละอองสีส่วนนี้ที่จะเข้าสู่ดวงตาทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้นมาได้ ระบบทางเดินหายใจ ในการปฏิบัติงานสี จะมีอยู่สองส่วนก็คือ ในระหว่างที่เราทำสี เราจะใช้มือในการขัดตกแต่งนะครับ อาจจะเป็นการโป๊สี ขัดงานโป๊สี ขัดสีจริง ลงมือปฏิบัติงานจริง ส่วนกรรมวิธีการพ่นสี ก็จะมีหน้ากากสำหรับการกรองละอองสี หน้ากากทั้งสองตัวนี้ คือหน้ากากสำหรับการกรองฝุ่นละออง กรองสี จะต้องกรองเศษฝุ่นได้ดี และก็ไม่ขัดขวางทางเดินหายใจของผู้ปฏิบัติงานนั้นด้วยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือส่วนที่จะเป็นวัสดุที่ใช้ทำจะต้องเป็นยาง แล้วก็แนบชิดกับใบหน้าของผู้ปฏิบัติงานนั้นด้วย ชุดในการใส่สำหรับการพ่นสีนะครับ ชุดจะต้องป้องกันสิ่งที่จะมาระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับ ตัวทำละลายทินเนอร์ ผงสีต่างๆ ชุดจะต้องป้องกันในส่วนตัวนี้ให้เป็นอย่างดีเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ถุงมือจะเป็นถุงมือยางธรรมดาที่ใช้สำหรับการปฏิบัติงานสี การเลือกใช้ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับขนาดของมือ เพราะว่ามือคนเราไม่เท่ากัน อาจจะเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง เมื่อใส่แล้วจะต้องกระชับไม่หลวมและก็ไม่แน่นจนเกินไป มีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายไม่ขัดขวางในระหว่างการปฏิบัติงานของเรา